ย้ำชัดๆอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าในเรื่องของการยื่นสิทธิ์กรณีว่างงาน จะต้องทำยังไงให้ได้ สิทธิ์เร็วๆ
เช็คของตัวเองก่อนนิดนึงว่าทำงานส่งเงินสมทบมาครบ 6 ใน 15 เดือนก่อนที่จะว่างงานหรือเปล่า
ครับ
นะคะ อันที่ 2 ก็คือต้องแน่ใจว่าตัวเองอ่ะไม่ได้ถูกเลิกจ้างเนื่องจากถูกไล่ออกหรืออะไรเนี่ยนะคะ ให้รีบไปเลยค่ะ เข้าเว็บไซต์ DOE e-service ของ DOE ของกรมการจัดหางานนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนเลยค่ะ ลงทะเบียนทั้งหางานทำแล้วก็ลงทะเบียนขอยื่นรับสิทธิประโยชน์ในเวลาเดียวกันเลย มันอยู่ในเว็บเดียวกัน สะดวกมากเลยไม่ต้องมาติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมเลยนะคะรถติดรถอะไรหรือต้องมานั่งรอคิวไม่ต้องเลยค่ะ สามารถยื่นเรื่องผ่านเว็บไซต์ e-service ของกรมการจัดหางานได้เลย อันนี้ต้องขอบคุณทางกรมการจัดหางานด้วยนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ต้องไปดูนะคะ เงื่อนไขหนึ่งอย่าปฏิเสธงานนะคะ ถ้าปฏิเสธงานเมื่อไหร่ ข้อมูลในกรมการจัดหางานส่งมาที่เราเมื่อไหร่ว่ารายนี้มีงานให้ทำแต่ปฏิเสธงานหมดสิทธิ์เลยนะคะ
อืม
ก็ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้งานลงทะเบียนไปแล้วยังไม่มีงานที่เหมาะสม ยังไม่ได้งานเลยนะคะ มีตารางนัดรายงานตัวอยู่ในเว็บไซต์ของจัดหางานดูตารางรายงานตัวให้ตามกำหนดนะคะ ถ้ารายงานตัวช้ากว่ากำหนด ช้าได้ 7 วันนะคะ เกิน 7 วันไม่ได้ รายงานตัวเร็วเกิน 7 วันก็ไม่ได้อีก เดี๋ยวข้อมูลมันเข้าเร็วไปมันก็ไม่จ่ายให้นะคะ รายงานตัวตามกำหนด หลังจากรายงานตัวแล้ว ให้เราดูว่า 7 วันไปแล้วเงินเข้าบัญชีไหม ถ้าเงินไม่เข้าบัญชีให้รีบติดต่อสำนักงานประกันสังคม ที่รับผิดชอบเคสของท่าน ดูได้จากหน้าลงที่ท่านลงทะเบียนละค่ะ มุมด้านซ้ายมือนะคะ จะมีกล่องข้อความสีฟ้าๆอยู่ เขาก็จะแจ้งไว้เลยว่าท่านชื่ออะไรนามสกุลอะไรและก็สำนักงานจัดหางานที่รับผิดชอบคือที่ไหนสำนักงานประกันสังคมที่รับผิดชอบคือที่ไหนก็ติดต่อมาตรงนั้นได้เลยนะคะ กับอีกอันนึงบัญชีที่จะใช้ยื่นนะคะตอนจะยื่นนี่เตรียมสำเนาบัญชีเรียบร้อยเพราะเดี๋ยวต้องแนบไฟล์นะคะ บัญชีคุณต้องแน่ใจนะว่ามันยังเดินบัญชีอยู่เพราะหลายคนยื่นบัญชีมาปรากฏว่า บัญชีมันถูกไอ้นี่ไปละถูกระงับหรืออะไรไปแล้วนะคะ